ที่หลักๆที่ผมอาจจะเร็วไปหน่อยเวลาอธิบายวิเคราะห์แต่ละท่านนะฮะคลิปที่สวยนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะมายืนตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะคลิปมาด้านนี้ก็ได้นะเห็นไหมฮะคลิปที่สวยคือหนึ่งมันจะมันเกี่ยวกับข้อสอบด้วยเอโบตรงนี้มันจะได้แนวดิ่งนะครับคําว่าแนวดิ่งนะครับบางคนบอกนี่ไงตรงไม่ใช่นะฮะเพราะข้อมือตรงนี้มันจะมันจะกว้างกว่าตรงนี้ถูกไหมครับ ที่ตรงมันคือตรงนี้นะครับเราต้องดูฮะดูดูคิวครับมันจะเป็นเส้นตรงกับตรงนี้ขขอสอกเราตรงคือตรงนี้ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้วกเข้าเห็นไหมครับมันเข้าตรงนี้นี่คือตรงตรงนี้ซีฟก็ไม่ใช่ซีฟบิดอย่างนี้ตรงคือตรงนี้นะครับเนาะอันนี้คือสมบูรณ์แบบแต่หายากขอให้ไปได้แนวดิ่งแล้วกันเนาะการส่งคิวทุกครั้ง ส่งเสร็จหลังมันจะปิดขออภัยไม่ใช่ทุกครั้งลูกเบาๆลูกเคาะไม่ต้องปิดกิฟเช่นลูกอย่างเงี้ยใช่ไหมใหญ่ถ้าปิดกิฟมันเร็วหมดเงี้ยลูกนี้เราจะเคาะเคาะแดงกินดําพื้นที่กินแดงกินดำเนี่ยมันมีประมาณครึ่งตารางคืบเน,นาะแต่เราจะเป็นต้องเคาะเช่นมันมีลูกขวางแล้วแทงจุดอื่นไม่ได้อย่างเงี้ย วิธีเคาะอย่างเงี้ยเราอย่าไปปิดกิฟต์นะถ้าเราปิดกิฟต์จะเป็นอย่างงี้ถึงเราดึงสั้น,นจริงๆนะเราปิดกิฟต์เป็นไงครับเนาะปิดกิฟต์เสร็จเนี่ยคำว่าปิดกิฟต์มันสร้างอัตราเร่งสร้างความเร็วคุณช้าไม่ได้เพราะคุณจะให้บันช้าได้ต่อเมื่อคุณต้องเหมือนเข็นคิวรูปกิฟต์ยังไงเริ่มต้นจุดสิ้นสุดตรงนั้นไม่จะเป็นน้องชนราวนม เพราะเราไม่จำเป็นต้องใช้แรงเข้าใจไหมครับชเช่นอย่างนี้เนาะผมจะเคาะกินดำเนาะแล้วก็สาวฮะไม่ต้องปิดกิฟโอเคประมาณนี้